ฝึกอ่านคำ หอนำนอหนู อ่านตามครูนะคะ หอนออาหนา หอนออาหนา หอนออีหนี หอนออีหนี หอนออูหนู หอนออูหนู หอนอแอแหน หอนอแอแหน หอนออหนอ หอนออหนอ หอนอเอือเหนือ หอนอเอือเหนือ หอนอไอไหน หอนอไอไหน หอนออาวอหนาว หอนออาวอหนาว หอนออีบอหนีบ หอนออีบอหนีบ หอนออุนอหนุน หอนออุนอหนุน หอนอแอมอแหนม หอนอแอมอแหนม หอนออะกอหนัก หอนออะกอหนัก หอนออะงอหนัง หอนออะงอหนัง หอนอเอือยอเหนื่อย ไม้เอกเหนื่อย หอนอเอือยอเหนื่อย ไม้เอกเหนื่อย ต่อไปฝึกอ่านเป็นคำนะคะ อ่านตามครูนะคะ หนา หนา หนี หนี หนู หนู แหน แหน หนอ หนอ เหนือ เหนือ ไหน ไหน หนาว หนาว หนีบ หนีบ หนุน หนุน แหนม แหนม หนัก หนัก หนัง หนัง เหนื่อย เหนื่อย